สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกๆท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับมาเริ่มต้นที่ลาลิก้าสเปน2คู่ก่อนเลยครับบียาร์เรอัลครับเสมอกับกรานาดาไป0-0ครับและเอลเช่ครับเสมอกับแอตเลติกบิลเบาไป0-0เช่นกันครับขยับมาที่ศึกโคปาอิตาเลียครับโคโตเน่ครับเอาชนะการดวลจุดโทษเบชาไป4-2ครับหลังจากเสมอกันในเวลาไป2-2โบโลญญาครับแพ้กับแตรนาน่าไป4-5ครับซาแลนิตาน่าครับเอาชนะเลจิน่าไป2-0ซามโดเรียครับเอาชนะซานอเล็กซานเดียไป3-2โปรตุเกสซุปเปอร์ลีก2คู่ครับบาวิสต้าครับเอาชนะปากอสเดอฟาเรล่าไป3-0และเบเลเนตครับแพ้กับมอเรติโมไป1-2มาที่ตารางคะแนนปรีไมล่าลีกาของโปรตุเกสกันนิดนึงครับหรือซุปเปอร์ลีกของโปรตุเกสครับอันดับ1เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนครับ2นัด6แต้มเต็มครับตามมาด้วยกิลวิเซนเต้ครับ2นัด6แต้มเต็มครับอันดับ3เบนฟิก้าครับ2นัด6แต้มเต็มเช่นกันครับอันดับ4ปอร์โต้ครับ2นัดก็6แต้มเต็มครับทีมใหญ่ทั้ง3ทีมครับยังไม่แพ้ใครครับอันดับ5เป็นเอสโตริล2นัด4แต้มครับและอันดับ6ทอนเดล่าครับ2นัด3แต้มท้ายตารางครับเป็นอูราค่าครับ2นัดยังไม่มีแต้มครับอันดับที่17ฟามิเคาครับ2นัดยังไม่มีแต้มครับอันดับที่16ครับเบเลสเนสครับ2นัดยังไม่มีแต้มครับและอันดับที่15ครับซานตาคาร่าครับ2นัด1แต้มครับขยับมาที่เซกุนดาสเปนครับมาลาก้าครับเสมอกับมิลันเดสไป0-0และคาทาเกนาครับแพ้กับอัลเมเรียไป1-3ลีกเดอฝรั่งเศส1คู่ครับปารีส FC ครับเสมอกับโอแซไป1-1ครับขยับมาที่ตารางคะแนนลีกเดอฝรั่งเศสกันนิดนึงฮะเตะกันไปแล้ว4นัดครับอันดับ1ครับปารีส FC ครับ4นัด10คะแนนครับตามมาด้วยตูลูสครับ4นัด10คะแนนเท่ากันครับอันดับ3เป็นโซโชครับ4นัด9แต้มครับอันดับ4โอแซครับ4นัด8แต้มและนีมครับอันดับ5ครับ4นัด8แต้มเช่นกันครับท้ายตารางครับเกรมงฟุตครับ4นัด1แต้มครับตามมาด้วยนองซี่ครับ4นัด1แต้มครับตีนงครับ4นัด1แต้มครับอันดับที่17เป็นดันดาร์คครับ4นัด1แต้มครับ16บาสเตียนครับ3นัด2แต้มครับมาที่สวีเดนออสเวนคาน2คู่ครับซิริอุสครับแพ้กับ AK โซนาไป0-1และวาวเบิร์กครับเอาชนะโอเลโบไป1-0เดนมาร์กซุปเปอร์ลีก1คู่ครับเวเจนครับแพ้กับอาลบอกไป0-1มาที่ตุรกีซุปเปอร์ลีก3คู่ครับมาลัดย่าครับแพ้กับแท็บซอนสปอร์ไป1-5ครับชิวาสปอร์ครับแพ้กับคอนยาสปอร์ไป0-1และกิริซันสปอร์ครับแพ้กับกาลาตาสลายไป0-2มาที่บราซิลซีรีเอ1คู่ครับซานโคเปนเซ่ครับเสมอกับแอตเลติโกเมเนโรไป1-1มาดูตารางคะแนนบราซิลซีรีเอกันนิดนึงครับอันดับ1เป็นแอตเลติโกมิเนโรครับ16นัด 37 แต้มครับ ตามมาด้วยพาไมรัสครับ 16 นัด 32 คะแนนครับ อันดับ 3 เป็นฟอนตาเลซ่าครับ 16 นัด 31 คะแนนครับ อันดับ 4 เป็นเลดบูบรากันติโนครับ 16 นัด 28 คะแนน อันดับ 5 เป็นฟลาเมงโกครับ 14 นัด 27 คะแนน และอันดับที่ 6 ครับแอตเลติโกพาราเนนเซ่ครับ 15 นัด 23 คะแนน ท้ายตารางครับซานโคเปนเซ่ครับ 16 นัด 5 คะแนนครับ ตามมาด้วยอันดับที่ 19 ครับเกรมิโอปอโต้ครับ 14 นัด 10 คะแนนครับ อันดับที่ 18 ครับอเมริกามิเนโรครับ 16 นัด 15 คะแนน และอันดับที่ 17 ครับปอร์ตเลซิเฟ่ครับ 16 นัด 15 คะแนน มาปิดท้ายด้วยอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นครับทาเลเลสครับเอาชนะซานลอเซนโซไป 2-0 เดเฟนซาจัตติเซียครับเอาชนะซานเมโดไป 4-2 และลานุสครับเอาชนะโกดอยคูดไป 3-1 และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับ ตอนนี้ฟุตบอลลีกใหญ่ๆ กลับมาเตะกันครบแล้วนะครับ ฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้และช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกท่านตื่นเช้าขึ้นมาครับ จะได้ไม่พลาดการสรุปผลแบบนี้ทุกวันครับ